สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ก็ถือว่าวันนี้จะสอนวิธีการดูพระสมเด็จ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นด้ายนะครับ เป็นพระที่สร้างในยุคแรกๆนะครับ เรารู้ได้ไงว่าพระองค์นี้นะครับ เป็นพระที่สร้างในยุคแรกๆนะครับ ทุกคนจำลักษณะมวลสารของเขาไว้ให้แม่นนะครับ พระที่สร้างยุคแรกๆหรือครกแรกๆนะครับเขาจะมีส่วนผสมหรือว่ามีมวลสารผสมลงไปเยอะนะครับ เห็นไหมฮะเราจะเห็นส่วนผสมเนี่ยค่อนข้างเยอะ ชัดเจน มีจุดขาวอยู่ในเนื้อขาวผงกากดำพวกอิฐแดงต่างๆนะครับ ก็จะมีนะครับเม็ดขาวใสเม็ดขาวขุ่นมีมวลสารแล้วก็พยายามดูผนังของเอ่อพระพวกนี้นะครับเขาจะขึ้นเป็นคราบสีน้ำตาลจับอยู่นะครับ พระองค์นี้ล้างด้วยน้ำยาขจัดคราบวิกซอนะครับ ประมาณเจ็ดครั้ง นะครับ ล้าง ล้างแล้วเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าน้ำยาขจัดคราบเนี่ยมันเป็นกรดนะครับ พระ สมเด็จเนื้อปูนเนี่ยเขาเป็นด่าง เนื้อปูนเป็นด่างนะครับ น้ำยาขจัดวิกซอเป็นกรดพอกรดเจอด่างพวกนี้มันจะเป็นกลาง มันจะเป็นเบสนะครับ ก็คือเป็นเอ่อเป็นลักษณะทำให้มันเป็นกลาง คือไม่มีเอ่อไม่มีความเป็นกรดเป็นด่าง คือกรดกับด่างเนี่ยเจอกันมันเกิดฟองนะครับ คุณลองเอาน้ำมะนาวบีบใส่ ดินสอพองดูนะครับ มันก็จะเกิดฟองขึ้นมานะครับ พอสักระยะหนึ่งฟองมันก็จะหายไป นะครับ พระอันนี้ก็เหมือนกัน เวลาเรียนรู้พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ผมก็จะพยายามสอนอยู่แค่สามอย่างแค่นั้นเอง พยายามจำพิมพ์จำพิมพ์ของพระไว้ให้แม่นนะครับ แล้วก็จำพวกเนื้อหามวลสารต่างๆ แบบนี้ไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าพระลักษณะแบบนี้นะครับของปลอมเนี่ยเนื้อหาแบบนี้ทำไม่ได้นะครับ พระองค์นี้มีอายุผ่านกาลเวลามา เอ่อประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบปี ผมตีเป็นยุคปลายนะครับ เพราะว่าตอนสร้างเนี่ย เอ่อตอนสร้างพระที่ลงกุบางขุนพรหมเนี่ยก็จะเป็นพระ เอ่อยุคปลายๆแล้วนะครับ แต่เนื้อหาเนี่ยมัน เนื้อหาแบบนี้จะเป็นเนื้อหาที่เอ่อเป็นส่วนผสมของวัดระฆังนะครับเขาจะมีเอ่อรายละเอียดค่อนข้างเยอะเห็นนะ สิ่งพวกนี้นะครับพยายามดูพระพวกนี้คุณไปหาตามแผงพระมันไม่มีนะครับ ผมเดินหามา ยี่สิบ ปีไม่เจอนะครับ ตามแผงพระตามทั้งหมดนะครับ เดินบนห้าง ตามเอ่อต่างๆตามตู้พวกนี้ไม่มีปรากฏพระแบบนี้ให้เห็นนะครับพระพวกนี้มันก็จะอยู่พวกตามบ้านคนที่มีฐานะหรือว่าเป็นพวกเอ่อ ข้าราชการเก่าหรือว่าเป็นพวกเอ่อพวก พวกนายเก่านะครับเขาก็จะเก็บพระในลักษณะแบบนี้ไว้พยายามดูนะครับผิวที่ผมขยายกับภาพที่ผมลงเต็มไว้เนี่ยเขาจะมีลักษณะแตกต่างกัน อย่างชัดเจนนะครับถ้าเล่นพระเนี่ยเราก็พยายามดูศึกษาพวกคราบพวกนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะทำเลียนแบบได้อันนี้เป็นคราบที่เกิดที่หลังนะครับดูตามรอยแตกพวกนี้มันจะมีการเกิดของคราบเขาปรากฏอยู่นะครับซึ่งเวลาพระถ้ารอยแตกพวกนี้นะครับ มันจะไม่มีคราบพวกนี้ปรากฏแต่ถ้ามีคราบพวกนี้ปรากฏแสดงว่ารอยแตกพวกนี้มันแตกมาตั้งแต่ หลายสิบปีมาแล้วนะครับแล้วมันก็จะมีการเกิดคราบพวกนี้นะครับพระอันนี้ด้านหลังเนี่ยผมล้างเขาจนขาวนะครับ แต่พอมาขยายแล้วเนี่ยเนื้อกลับสวยเป็นก้านมะลิเห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นมวลสารเนี่ยเยอะมาก นะครับจุดต่างๆเนี่ยถ้าเราขยายเอามาดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นการงอกของเขา อย่างชัดเจน นะครับการเรียนรู้พวกนี้นะครับพยายามดูอันนี้มีการงอกของเขาเนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับแล้วก็เนื้อเขาจะมีลักษณะหนึบนุ่มผงกากดำอิฐแดงเม็ดขาวใสเม็ดขาวขุ่นเม็ด ขาวเทาพวกนี้นะครับเขาจะปรากฏให้เราเห็น พยายามดูนะครับครกแรก มีลักษณะเป็นแบบนี้ครกปลาย ก็มีนะครับครกปลายก็จะเป็นพระที่ขึ้นกู่ฝั่งเจดีย์ใหญ่นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพระที่มวลสารหมด นะครับหมดพอดีแต่ก็จะมีแก่ไปทางพวกปูนเยอะนะครับจะมีพวกส่วนผสมของปูนค่อนข้างเยอะจะไม่มีมวลสารในลักษณะแบบนี้ทีนี้ถามว่าคุณจะเล่นพระหรือจะเก็บพระแบบไหนระหว่างพระที่มีมวลสารกับพระที่มีคราบกรุ นะครับมันก็ดูง่ายทั้งสองอย่างนะครับเพราะนั้นเวลาเราศึกษาพระเนี่ยเราควรศึกษาทั้งสองแบบ นะครับไปพร้อมๆกันแล้วคุณจะรู้ว่าเราเนี่ยชอบพระแบบไหนนะครับพระแบบไหนดูง่ายดูคลาสสิกกว่ากันนะครับ อันนี้คือวิธีการ ตั้งข้อสังเกตนะครับทุกคนเนี่ยเวลาเห็นของแท้นะครับ พยายามดูแล้วก็วิเคราะห์ การเกิดคราบของเขานะครับพระพวกนี้เราล้างเนื้อของเขาเนี่ยจะมีลักษณะหนึบนุ่มอันนี้จะเห็นเป็นเม็ดทองเนี่ยปรากฏให้เราเห็นนะครับ เห็นไหมฮะพอเราขยายไปเราก็จะเจอของดีที่อยู่ในเนื้อพระเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับก็พยายามดูรายละเอียดของเขา เห็นไหมฮะพยายามดูตรงนี้เห็นไหมมันจะมีสะท้อนแสงขึ้นมาคล้ายกับเกล็ดของทองคำ นะครับตามปลาย ปลายไม้ที่ผมชี้ไว้นะครับเห็นแค่อันนี้อันนี้ก็จะเป็น ผงอิฐแดงเห็นไหมอันนี้ก็คือจุดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นเม็ดมวลสารที่เขามีลักษณะออกอมเหลืองนะครับอันนี้ก็จะเป็น สีขาวๆนะครับอันนี้ก็ขยายแบบ ใกล้สุดแล้วครับทีนี้เราปล่อยภาพ ปกติเห็นไหมฮะจุดเล็กนิดเดียวที่เป็นสีทองสะท้อนแสงขึ้นมาเห็นไหมครับนอกนั้นก็จะมีลักษณะจุดใหญ่พยายามดูขอบด้านข้างด้วยนะครับ เล่นพระเนี่ยเราต้องเอ่อเช็คละเอียดนะครับขอบด้านข้างรอยตัดของพระนะครับการดูพระเนี่ยเราต้องรู้ ธรรมชาติความเก่าของเขา ทีนี้เราดูด้านหน้าเนี่ยพิมพ์เมื่อกี้ผมก็ยังไม่ได้บอกนะครับอันนี้เป็นพิมพ์เส้นด้ายนะครับเป็นพิมพ์เส้นด้ายแขนรีนะครับก็คือแขนเขาจะไม่กลมเขาจะออกรีรีป้านๆนะครับคล้ายกับผลของพวกแอปเปิลนะครับที่เรามองจากด้าน ด้านข้างนะครับเข้าไป อกพระหรือว่าบริเวณลำตัวพระจะเป็นลักษณะคล้ายทรงกระบอกเอวใหญ่นะครับพยายามจำเอวไว้นะครับเอวใหญ่ พระพักตร์ก็จะมีลักษณะเรียวเล็กพระเกศยาวชนเส้นซุ้มนะครับเส้นซุ้มเป็น เส้นเล็กๆนะครับมีการหดตัว เห็นได้อย่างชัดเจนเห็นไหมพยายามดูถ้าคุณดูพระไม่เป็นเนี่ยดูธรรมชาติความเก่าของเขาไว้นะครับดูเนื้อหามวลสารแล้วก็จำ แม่พิมพ์ของเขาไว้จำลักษณะเอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ ของพิมพ์นี้ไว้ให้แม่นนะครับ พยายามดูแล้วก็ศึกษาเก็บความรู้เก็บข้อมูลไว้เยอะๆนะครับของปลอมเนี่ยคุณมาขยายคุณจะไม่เจอเนื้อหาแบบนี้แน่นอน นะครับ อันนี้ก็วิธีการเรียนรู้แบบง่ายมากแล้วนะครับ ก็พยายามหา พระแท้เนี่ยมาศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็เรามาวิเคราะห์เรียนรู้กันนะครับ อันนี้ก็ขยายให้ทุกคนดู นะครับมันก็จะเป็นพวกเห็น เป็นหินพวกคล้ายเม็ดพระธาตุนะครับที่เขาเอ่อ อยู่ในเอ่ออยู่ในเนื้อของพระนะครับซึ่งหินพวกนี้แร่พวกนี้นะครับมันเอ่อได้มาจากพระใน พระในกุเมืองกำแพงเพชรนะครับที่เขาตำออกมาแล้วนะครับมันก็จะมีพวกเม็ดแร่พวกนี้ปรากฏอยู่นะครับอันนี้ก็วิธีการเรียนรู้แบบง่ายสุดแล้วนะครับก็ขอบคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมจนจบคลิปนี้นะครับคลิปนี้ก็จะมีความยาวประมาณ แปดถึงเก้า นาทีในการเรียนรู้นะครับก็หวังว่าความรู้ประมาณ แปด นาที เก้า นาทีเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับท่านนะครับก็ขอให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็พบเจอพระแท้ในลักษณะแบบนี้ไว้นะครับใครมีใครได้พบเจอแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ <laughs>